อะไรนะ
หน้ามึงดูไม่ได้เลยวะ
หน้าผมดูไม่ได้
เออ
คุณบอกว่าหน้าผมดูไม่ได้
ดูไม่ได้จริงๆเลย
ได้ดิจะเก็บตรงนั้นดิจะเก็บ
เอาเหรอ
เฮ้ยจอห์นดินบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมดาบิสมิลลาห์ก่อนดาบิสมิลลาห์ก่อน
เว้ยตัดแล้ว
ดา ฉาก เอ เอส เอ็มอาร์
ให้อยู่ให้นิ่งอ่ะ
ดา อัลลอฮ์ ท่านดาตัดไม่สวยนะ
อยู่ให้นิ่ง
รายการธรรมดานะชมดู
อยู่ให้นิ่งได้ไหม
ว่าอุปกรณ์ ว่าอุปกรณ์ให้เพื่อนครับ ในขณะที่บ้านเมืองกำลังวิกฤต ผมจะบอกนะครับว่ามีหลายคนทักผมมาว่าทำไมผมบางดีนยาวเหลือเกินผมจะบอกว่าตอนนี้ช่วงโควิดผมไม่กล้าไปร้านตัดผมเพราะว่าร้านตัดผมมันต้องถอดหน้ากากเพราะเวลาจ่าย
เราจะตัดผมให้ดินเอง
ฮะดาจะตัดผมไม่ดีเหรอ
เราจะแก้วิกฤตให้ดิน
ทำไมดาต้องมาตัดผมไม่ดี ดินยอมผมยาวดีกว่าเสียศักดิ์ศรีให้ดาตัดผม <laughs> ดา
ดินไม่ต้องกลัวนะ
ดาดินบอกเลยแฟนคลับเขาไม่ได้ต้องการให้ดินให้ดาตัดผมดีนะ
เขาต้องการ
ดูจากที่ดิน ดูจากที่ดินถามมันก่อนอ่ะคนไลค์แบบพันกว่าคนเอง <laughs> บ้าโบ คนไลค์เยอะใช่คือคุณคิดว่าผมน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอผมถึงต้องมาตัดผมอ่ะ
สกปรก
เอาทรงนี้ไหม
หมายถึงหมายถึงผมสกปรก
คุณนะครับสกปรก
ดินอยากได้ทรงไหนบอกมาเลย
ดินอยากได้เอ่อซันนี่ครับ
เกรงใจหนังหน้าหน่อยดิ
เอาทรงจินตลา
What you do? Where you at? You got plan? Don't say that. วิดาทำอะไร โอ้ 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 วันนี้เราจะตัดทรงอะไรให้ดิน
ดาดูมาแล้วต้องหล่อแน่ๆตอนแรกใส่อันนี้ก่อน
ดาดาอันนี้ดินซีเรียสนะดาเอาแบบสวยๆนะไม่ใช่ว่าเอาฮา
อยากได้ตรงไหนคะ
ดินอยากได้ทรงที่ดินสามารถปาดปาดข้างอย่างนี้ได้
เนี่ยแบบนี้
นะอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
โอ้ปาดได้ตรงนี้ปาดได้
นะ ปาดปาดข้างอย่างนี้ยกขึ้นใช่ป่ะแล้วก็ข้างหลังหัวทุยๆไหนไหนดูดิมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ทำไมอุปกรณ์ขนาดนี้อ่ะดาไปหาหวีดีๆก็ไม่ได้
อันนี้มัน ไว้แกวก เฮ้ยทำยังไงดีวะ
ดาดาใจเย็นดาใจเย็นดาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมดาบิสมิลลาห์ก่อนดาบิสมิลลาห์ก่อน
เว้ยตัดแล้ว
ดา
โอ๊ย ต้องตัดทิ้งเหรอ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆฉาก เอ เอส เอ็มอาร์
ให้อยู่ให้นิ่งอ่ะ
ดา อัลลอฮ์
โอ้หรอ เวอร์
โอ้ยโหดมากเลยไหวทอง
อยู่ให้นิ่งอ่ะ
ไหวทองว่าชอบไหวชราแต่ไหวทอง
เวลาไปร้านตัดผมอยู่นิ่งไหม
นิ่งนะเกรงใจเขา
อ๋ออยู่ให้นิ่งไง ไม่นิ่งมันก็จะไม่สวยรู้ไหมอ่ะ
ว้าผมไม่ช่วย
หมามี หมามี ดาดีๆอ่ะดาแฟนคลับหายหมด
แล้วแล้วไม่ดีตรงไหน
เอฟ ซี หายหมดเลยนะถ้าดาทำอย่างนี้
เขาชอบอยู่แล้วทรงนี้
ดินบอกเลยว่าถ้าดาตัดไม่สวยนะ
อยู่ให้นิ่ง
รายการธรรมดานะโชว์ดู
อยู่ให้นิ่งได้ไหม
นี่คือ อี พี สุดท้ายของรายการธรรมดา
ผมหมอน
อุ้ยตา
เคยไปตัดผมตอนเด็กๆ
เข้าตาเหรอ บัดให้ เว้ยเว้ย
เคยไปตัดผมตอนเด็กๆแล้วก็เขาเขียนหน้าร้านว่าออกแบบทรงผมอ๋อตัดผมชาย
แล้ว
ตอนอยู่มต้นมหนึ่งก็เลยแบครับแบว่าหน้าผมเหมาะกับทรงอะไรครับ <laughs> ร้านกำปุ้งไงไอเราก็ตรงไง
เหมือนอะไรนะ
แบบตรงเหมือนเสาไฟฟ้า ตัวสปอร์เทียกอระ <laughs> ไม่ไปบอกเขาคนแก่แบครับเอ่อแบออกแบบทรงผมให้ผมหน่อยเขาบอกว่าอะไรนะไม่หน้าผมเป็นยังไงแล้วยังไงอ่ะก็แบเขียนหน้าร้านว่าออกแบบทรงผมแล้วยังไงอ่ะมันคืออะไรอ่ะไอ้บ้าเอาทรงนักเรียนครับสุดท้ายหัวกูแบนเลย เหมือนทหารเลย
เอ้ยเอาเอาเอ้ยใช้กรรไกรผิดต้องเอากรรไกรซอย
อะไรนะ
หน้ามึงดูไม่ได้เลยวะ
หน้าผมดูไม่ได้
เออ
คุณบอกว่าหน้าผมดูไม่ได้
ดูไม่ได้จริงๆเลย
ทำไมหน้าผมเป็นยังไง
แปะไหม แปะไหม ตรงนี้ ดินก้มดินนั่งให้ตรงอ่ะ
What you doing? Where you at? You got plan.
มันใส่ไหม
<laughs> Don't sit there. <laughs> In the road. ได้ดิจะเก็บตรงนั้นดิจะเก็บ
เอาเหรอเขาเก็บเหรอนะ
ไอ้นี่มันคือหางหางสไตล์มาเลยนี่หาง
มันเก็บเหรอ
ไม่เอาถ้ายาวๆอ่ะดิจะมัดอย่างนี้
อยู่บานว่ะ
เฮ้ยจริงๆนี่สไตล์ไอ้โจ้ไอ้โจ้ก็โอเค
ไอ้เจ้า
พ่อมันขายแก๊สไง แล้วก็มันผอมไอ้โจ้ก็โอเค
ก็ก็เก็บ
ไม่ดีเลยชอบคนชอบบูลลี่นี่ดินบอกนะ เอฟ ซี ดินเยอะนะ
เฮ้ยหัวแบนไหมวะ
ในเพจนะ เอฟ ซี ดินเยอะนะถ้าดาทำไม่ดีนะดินจะโพสต์แล้วก็บอกว่าใครอยากด่าดากดหนึ่ง
ไม่มี
ดาตัดให้มันคิดหน่อยไม่ใช่ว่าจับหัวแล้วก็ตัดตัดตัด
โอ้ แล้วมันต่างกันตรงไหนวะ
มันต่างมันต้องคิดก่อนถ้าช่างตัดผมอ่ะ
มันไม่ต้องคิดมันอยู่ที่ความสัญชาตญาณตรงนี้เขาตัดไหม
เฮ้ยจอห์นดิน ใจเย็นๆดาดาดาอย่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 า
ตัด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 
หน้าของอัมรีไม่มีดีเหรอ
เขาตัดเขาเก็บหมดเออเขาเก็บหมด
ตัดตัดเออเมื่อตัด
โอ้อัมรีอัมรีมันหัวข้าวโพด มันเกี่ยวอะไรกับดินอ่ะไอ้ยี่มึงมึงจะให้กูเป็นหัวมันอ่ะยี่
ตรงนี้บางๆใช่ไหมดินบอกผมเยอะมากเลยดินแต่ดูความเหมาะสมแล้ว
มึงทำสองนิ้วดิน่ารัก
ว่าอุปกรณ์ ว่าอุปกรณ์ให้เพื่อนครับ
อ่ะคีบมือ
โอ้โอ้
เลย
อุ้ยได้โดนหนีมือออกเมื่อกี้วาย
โอ้เลือดออ
เฮ้ยจริงเหรอ
ก
ผมเยอะจังเลยที่มือ ดาดาช่วยใช้ความคิดก่อนก่อนที่เราจะตัด
อุ้ยได้สวยว่ะได้ตัด
สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ออกแบบทรงผม
ดีก็ว่าเหมือนกัน
เหมือนแซมมี่เลย
จริงเหรอ
ดูหน้าพี่ดา
ทำไม
น่ารัก ร่วงออกมาอีกเฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ ได้หัวทุยหัวทุยตรงนี้มันต้องเห็นหูจะได้ได้ยินเวลาดาพูด
พี่ดาตัดจอ
อย่างลงไป
ปกติที่ไม่ให้ใครแบบมาตัดผมง่ายๆนะเอาจริง
แล้วดินจะให้ใครตัด
อ่า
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 อ่า อ่า
น้อง
ควงกันไกล
เดี๋ยวมันกระเด็น เสียวเหมือนกัน
เท่าเท่ากัน
ไม่เป็นไรศิลปะ
มันกะเอาอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่น่าจะบางนะ
สวยเอากระจกดิ
เวลาปัดปัดเบาๆหน่อยได้ไหมเหมือนโดนตบหัวไงไม่รู้
ฮัลโหลอดทนเนี่ยลูกผู้ชายเป็นทหารไงอะ
อืมเออนั่นแหละ
ปัดปัดเนี่ยที่เขาปัดปัดแบบแป้งอะเฮ้อออกแล้ว อยู่ให้นิ่งไงอ๋อเราอยู่ไม่เคยนิ่งเลยเอาออกกินทำไม เสร็จแล้ว
อัลลอฮฺได้ทำเหมือนเนี่ยไอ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 ร้านร้านอาหรับที่ว่ามันตบหัว
อินเดียอินเดีย
แต่ได้ขายไฟว่ะ
ตอนนี้ได้เวลาดูกระจกแล้วสวยไหม แม่ชอบอ่ะดี
อืม
อ่าอย่ายิ้มก็ยิ้มอ่ะ
เออรูปนี้ดีนะ เอาไปตั้งหน้าหลุมฝังศพโอเคอะ
ชอบลาวต้องตรงนี้เหลือ
ว่าให้กี่คะแนนดี
ร้อยเต็มอ่ะ
ให้ถามอีกเหรอ หมวกนี่อยู่ไหนวะ ส่งโอ้โหเชี่ยโจร แล้วก็โอเคนะครับผมว่าใครชอบก่อนหน้ากับผมตอนนี้ใครชอบผมก่อนหน้าพิมพ์หนึ่งใครชอบผมตอนนี้พิมพ์สองนะครับผมอยากรู้ว่าทุกคนชอบแบบไหนถ้าสมมติว่าทุกคนชอบผมจะได้ให้ตัดอีกรอบหน้าแต่ผมว่าผมไม่ตัดแล้วแหละ